สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน episode ว่าด้วยการฝึกสติและสมาธินะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาผู้ชมนะครับ ทั้งทำงานมานานแล้วทำงานมาระยะหนึ่งหรือว่าเป็น first jobber เข้าไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวดีๆ ที่จะนำปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคนทำงานครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราด้วยค่ะ
คราวที่แล้วเราพูดถึงสมาธิทั้งแบบเบาๆเบาๆนะอาจารย์นะ แล้วก็แบบ
<chuckles>
hardcore ไปเลยนะแต่ว่ามีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ค่ะ
การฝึกสมาธิในช่วงเวลามื้ออาหาร
อืม ฝึกได้ด้วย
เช้า ฝึกได้ด้วยครับ ฝึกได้ด้วยทีนี้
ว้าว
zoom in เข้ามาใกล้ๆนะครับสมาธิเนี่ยครับเพื่อนๆ
อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เราสามารถฝึกกับการกินก็ได้นะครับ
อือฮึ
ทำไมถึงเลือกประเด็นนี้อาจจะเรียกว่าเอ่อ mindful eating meditation
อือฮึ
meditation มันดูมันดูโหต้องนั่งหลับตาเนาะไม่ไม่ไม่ครับ
ค่ะ
เราแค่มาสนุกกับการกินเนาะเขาเรียกว่า
อืมแต่กินอย่างมีสติ
ใช่ฝึกกินอย่างมีสติเพื่อสุขภาพที่สตรอง
โอ้ อย่างงี้ยิ่งชอบเลย ได้หลายเด้ง
อาจารย์แชร์ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
<chuckles> จริง ๆ ต้องบอกว่า อาจารย์เป็นคนที่ถ้าเครียดแล้วชอบกินนะ
อื้อฮือแต่ว่าทำไมกินแล้วหุ่นมาออกที่ผมล่ะครับอาจารย์
นั่นคือ
<laughs> ไม่ออกที่อาจารย์เลย
ตอนวัยรุ่น ตอนวัยรุ่นรู้ไหม
อ๋อครับ
แบบ ถ ถ้าโมโหนี่ต้องกินเลย กินล้างแค้น กินให้หายโกรธ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม กินเข้าไปเลย แล้วกินแล้วจะรู้สึกเยียวยาจิตใจได้ดีมาก
ครับ
อย่างไอศกรีมเนี่ยกินได้เป็นถ้วยเลย
แต่ว่าพอฟังดูแล้ว
อืม
สีหน้าของอาจารย์ช่วงที่กินตอนนั้นเนี่ย น่าจะแบบบ้าระห่ำน่าจะตัว mindfulness น่าจะถูก
กระเจิงไปเรียบร้อย <chuckles>
อา จางไปนิดหนึ่งทีนี้เราจะกลับทำไงให้ mindfulness มันกลับมาเข้มขึ้นบ้างอาจารย์
ใช่ ตอนนี้ คือตะกี้ที่คุณโต้งบอกว่ากินแล้วก็ฝึกสติได้ ตะกี้ที่เล่าตัวอย่างไปอะของอาจารย์อะ กินตอนนั้นมันไม่มีสติแล้วล่ะ เพราะมันมีความโกรธ
อืมครับ
ความไม่พอใจ
ครับ
ความหงุดหงิดบ้างล่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ากาลเวลาผ่านไปเนาะ อาจารย์ก็จะเริ่มรู้สึก เออ ตัวเองมันก็ดีกรีความร้อนแรงก็ลดลง <chuckles>
อืมครับอาจารย์
แล้วจะให้กินแบบ ตอนนี้บอกตรง ๆ ถ้าให้ไปกินแบบบุฟเฟต์ All you can eat ก็สู้ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหว ไม่ไหว
อ่าไม่ ไม่กล้าไปเหมือนกัน ที่บ้านคุณพ่งคุณพ่ออะไรก็บอกไม่ไป เราไม่ใช่กินกันแบบนั้นแล้ว
ครับ
มันอาจจะเป็นด้วยวัยเนาะ แล้วก็ด้วยเรื่องสุขภาพ
ครับอาจารย์
แต่ตะกี้ที่คุณโต้ง อ่า จั่วหัวมาเนี่ย อ่า กินอย่างมีสติแล้วก็สุขภาพสต่รองด้วย
ใช
อาจารย์เลยว่ามันได้หลายเด้งไงคะ
ครับอาจารย์
คือถ้าเราค่อย ๆ กิน ค่อย ๆ ย่อยเข้าไปเนาะ แล้วก็เลือก ตอนนี้ต้องบอกว่าน้อง ๆ รุ่นใหม่นี่ใส่ใจเรื่องสุขภาพกันเยอะ
ใช่ๆๆ
เนาะ ก็จะมี healthy food มี green food มี clean food อีก
Vegan ก็มี
เออสารพัดเลยเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งดีกับสุขภาพมาก ๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเราเพิ่มนะ plus ใช่ไหมอ่า plus ในส่วนของเรื่องสติเข้าไปด้วย
ครับ
ให้รู้ว่า
อืม
เอ๊ะ เรากินเข้าไปเพื่ออะไร
อืม ครับอาจารย์
อืม ถ้าเกิดในด้านทางด้าน อ่า กายภาพ ก็กินเพื่ออะไร ร่างกายที่เราเรียนตอนเด็กๆเนาะวิชาสุขศึกษา
ครับ
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเอ่อ
สึกหรอของร่างกายครับ
แล้วก็ต้องการวิตามินเกลือแร่อะไรนู่นนี่นั่นนะ เลือกทานที่ของดีมีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ของที่เป็น toxic ก็ไม่เอานะอ่า
ครับ
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่สูบบุหรี่ ไม่เสพยาเสพติดอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้ระบาดกันเยอะมาก
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องการกิน โอ้ เข้ามามีบทบาทในทุก
อืม
ๆ ช่วงเวลาของชีวิตเลยตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลย
ใช่ นั่นแหละ ตอนนี้พอเราเลือกสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ อ่า ตามหลักโภชนาการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บวกสติยังไง
ครับ
ก็ทุกๆคำข้าวที่กินเข้าไป
อืม
ถ้าเราสอดคล้องกับ อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเราตามลมหายใจนะ
ครับ
เราก็นึกว่าเรากลืนคำข้าวอะ ระหว่างที่เราค่อยๆตักมาเนาะ ตักที่ว่ามีสติคือเริ่มตั้งแต่ตักให้พอดีคำ
อืม
ไม่คำโตไป ไม่คำเล็กไป เพราะถ้าเกิดคำโตนึกถึงภาพนะ
ครับ
เราก็ต้องอ้าปาก อาจารย์ขอสาธิตนะ <laughs> มันก็ต้องอ้า
อืมได้ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะดูไม่สุภาพมา
อ๋อ
แล้วยิ่งโดยเฉพาะมารยาททางสังคมถ้าเกิดเรากินในที่ประชุมหรือว่ากับผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ อืม
ถ้าคำเล็กไปก็ทำให้เราบางทีต้องใช้เวลาทานนาน แล้วเราทานกับเพื่อนด้วยกันหรือกับผู้ใหญ่เนี่ย เราทานเสร็จช้า
อืม
ก็ต้องระวังในเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับผมว่าในช่วง สิบ episode นี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกสติสมาธินะครับผม และเราได้พูดไปใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วว่า
อืม
การฝึกสมาธิหรือฝึกสติเนี่ยต้องทำบ่อยๆ
อ่า
พอฟังอาจารย์ปุ๋ยเมื่อกี้บอกอุ๊ยพี่อย่างนี้มันก็นั่งเกร็งในโต๊ะอาหาร อย่าลืมครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ มันจะเป็นธรรมชาติไปเลย
ใช่แล้วเป็นตัวของเราเอง
เป็นตัวของเราเองต่อเลยครับอาจารย์พอทานพอดีคำแล้วครับ
ใช่ ก็เหมือนกัน เราก็จะรู้ อ่า เราจะตักเข้ามาใส่ปาก พอเราเคี้ยวเราก็เลยรับรู้ คือถ้าสังเกตนะ คนที่ทานข้าวเร็วๆเนี่ย อ่า จะมี อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบย่อย แล้วก็ระบบขับถ่ายด้วย
ก่อนไปถึงระบบย่อยนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเป็นนะครับ รีบๆมีงาน
ใช
รีบ่ๆมีงาน สิ่งที่จะมาก่อนเลย
อือฮึ
ก่อนไปถึงระบบย่อย
อืม
เราจะกัด กัดลิ้นตัวเองกัดปากตัวเอง
อ้อเคยเคยเหมือนกัน เคยเหมือนกัน
แปลกดี แปลกดี
แล้วที่สำคัญอาจารย์สังเกตตัวเองนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจารย์ทานข้าวด้วยความรีบเร่ง คือเหมือนกับว่า อ๋อ มีคนรออยู่ หรือว่าต้องไปประชุม หรือต้องรีบออกจากบ้าน พอทานเสร็จปุ๊บปวดท้องเลยค่ะ
อ้าว แทนที่จะ
อาจารย์เนี่ย
แทนที่จะได้ ได้งานเนาะ
ใช่
กลับกลายเป็นสร้างงาน
คือมันเครียดไปแล้ว
อ๋อ
รู้ตัวเลยค่ะถ้าเกิดแบบพอกินแบบเรียบๆกระเพาะกระเพาะเกร็งไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วพอกินเสร็จทันทีปุ๊บปวดท้องเลย
ครับ อืม ครับอาจารย์
ซึ่งไม่โอเคเลย อืม เพราะฉะนั้นกินอย่างช้าๆ
อืม
มีสติค่อยๆเคี้ยว พอเลือกคัดเลือกอาหารอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ตามหลักโภชนาการ พอระหว่างเคี้ยวก็มีสติที่จะได้ไม่กัดลิ้นตัวเอง
อืม
แล้วพอค่อยๆกลืนเข้าไปก็เหมือนกับลมหายใจของเราที่ตกเข้าไปในกลางท้องอย่างเงี้ยอืม
ครับผม ทีนี้เรากลับมากินแบบสมมุติว่า โอ้ ไม่ต้องแบบนั่งกินช้าๆ เนิบๆ นะครับ เรามา enjoy eating เหมือนเดิมอาจารย์แต่ว่าเรากินอย่างมีสติประมาณนี้ครับ
อืม
ประมาณว่า ในหนึ่งคำที่เราไปกินอาจจะน้องๆเนาะช่วงนี้มีบุฟเฟ่หรือว่ารีวิวที่มันขึ้นหน้าฟีดไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok
อือฮึ
นะครับมันน่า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 ไปตามน่าไปตามหมุด
มาเยอะ ใช่
แต่ว่าลองฝึกสติผ่านการกินได้ครับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ที่ฟัง
อืม
Give Me Five Podcast อยู่เราค่อยๆทานครับไม่ต้องรีบไม่ต้อง
อืม
รีบแบบจะไปอวดเพื่อนหรือจะรีบรีวิว
อืม
ค่อยๆทานเคี้ยวนานๆแล้วดูว่าอุตส่าห์ดั้นด้นมาทานร้านอร่อยเขาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ในนั้นมันมีรสชาติอะไรอยู่ในปากบ้าง
ใช่ให้ซึมซาบ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีฝึกสติได้นะครับ
ใช่ซึมซาบเนาะอือฮึ
นะครับว่า เอ๊ะโอ้ผักร้านนี้สดจังเลยนะหรือว่าโอ้โหรสชาตินี้หรือว่าเดี๋ยวนี้เรามีการ
Tex อา Texture ของมัน อืม
cross culture เนาะอาจารย์
ค่ะ
เราไปทานอาหารที่หลากหลายมากขึ้น
ฟิวชันตลอดเลย อือฮึ
เครื่องเทศหรือว่ารสชาติบางรสชาติไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้นเคย
อืม ค่ะ
แต่ทำให้เราได้เห็นความแปลกใหม่
อือฮึ
ในช่วงที่เรากินอย่างมีสตินะครับ
อือฮึ
มันอาจจะว้าวขึ้นมาในหัวในใจ
อืม อือฮึ
แล้วก็โล่งใจอาจจะอยู่ดีๆเขาเรียกปิ๊งแวบนะอาจารย์เนาะ
อืม ค่ะ
ปิ๊งแวบนะครับปึ้งไอเดียก็เกิดขึ้นมาช่วงที่กำลังกำลังแบบเหมือนพักผ่อนเหมือนกันนะอาจารย์นะจริงๆแล้วการฝึกสมาธิมันคือการพักผ่อนผ่อนคลายเนาะ
ใช่ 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 อืม ใช่ แล้วทำอย่างงี้ให้ได้โอชารสด้วยค่ะ
ใช่ๆๆโอ้ฟังแล้วก็เนาะ
โอชารสของอาหารอา แล้วถ้าเกิดอย่างบางทีนะคะ เราเลยเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราไป Reunion กับเพื่อน ๆไปทานกับเพื่อนที่รู้จักรู้ใจ
อือฮึ
คนในครอบครัวที่รักใคร่กัน เราจะรู้สึกว่า บรรยากาศมันดี กินแบบสนุกสนานนะ รื่นเริง แล้วก็มีความสุข
อืม
อาตรงนี้ก็จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวด้วย
ใช่ๆ แต่ในขณะที่มีความสุขอย่าลืมกลับมาที่คำข้าวของเราเนาะเพราะว่าเรากำลังพูดถึง
อืม
mindful eating อยู่ mindful eating นะครับ
อือ ฮึ ค่ะ
ก็ลองกลับมานะครับที่อาจารย์ปุ๋ยให้ไอเดียว่าข้าวทุกคำเนาะก็คือสติที่จะเข้าไปอยู่ในตัวในใจของเรานะครับผม
อืม อือฮึ ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยอาจารย์
เป็นการเติมพลังให้กับชีวิต เพราะจริง ๆ แล้วสารอาหารและร่างกายต้องการ แต่ว่าทุกคำข้าวที่เรากินเข้าไปอะ ถ้าเราได้สารพลังบวกอีกอะ เป็นเอเนอร์จีที่ดี
อืม
เป็น โพซิทิฟ ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เรามีความคิดดี ๆ มีไอเดียที่สร้างสรรค์
อืม
แล้วจริง ๆ ใน ย โลกยุคสมัยเนี่ยต้องการการแข่งขันที่สูงมาก ใครที่มีไอเดียและมีนวัตกรรมที่เลิศกว่า บางทีมันอาจจะปิ๊งมาจากเนี่ย เหมือนอย่างที่ยูเรกา ใช่ไหม อ่า ไปอาบน้ำแล้วก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ตอนนั้น ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้บางคนอาจจะแบบ
อืม
เออ ค่อย ๆ จาก การกินข้าวนี่แหละ พอฝึกสติดี ๆ เข้า บางทีอาจจะมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาก็ได้
ได้เลยอาจารย์ปุ๋ยครับเดี๋ยวทีนี้เราจะพาไปลงภาคปฏิบัติกันบ้างอ่าเราจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับไปภาคปฏิบัติกันบ้างเราจะไปทานอาหารญี่ปุ่นกันครับ
ค่ะ อืม อืม
อ่าลองทุกคนลองนึกถึงนะครับว่ามีราเมงญี่ปุ่นตั้งอยู่ตรงหน้าของท่านแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเมนูญี่ปุ่นที่ทุกท่านชื่นชอบให้หิวเลยนะอาจารย์นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สรุปมาฝึกสติกันหรือเปล่าเนาะ อันดับแรกที่ชาวญี่ปุ่นจะทำก่อนทานอาหารอาจารย์สังเกตไหม
อืม
เขาจะประนมมือขึ้น หรือไม่ก็หยิบตะเกียบมาใส่มือ
อืม
แล้วก็พูดคำคำหนึ่งว่า
อืม
อิทาดากิมัส
อืม
ดีไหมครับอาจารย์
อา
ดีเนาะ
แล้วความหมายคือ
ความหมายก็คือเดี๋ยวจะทานแล้วนะนะครับ
อืม
แต่ว่ามันทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองครับอาจารย์ว่า
อืม
ตรงหน้าที่เราจะทานเนี่ยคือราเมงนะ
ค่ะ
ตรงหน้าที่เราจะทานเนี่ยคือข้าวนะนะครับ
อืม
หรือคนไทยก็แม่คนไทยไม่ใช่จะไม่มีคนไทยส่วนใหญ่เราจะบูชาข้าวพระพุทธ
อืม
advance ไหมอาจารย์ advance ไหม
อันหวาน หวาน หวานมาก <chuckles> หวานและว้าว
advance นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเออวานและว้าวนะครับ คนไทยผมเนี่ยโดนคุณย่าปลูกฝังเลยครับว่า ก็
อืม
นึกถึงพระก่อน ถวายท่าน
อืม
ถวายในใจนะครับ
อ๋อ
ถวายแบบ
อืม
น้อมถวายก็เหมือนกับเราแบบมีสตินั่นแหละครับ มีสติอยู่กับข้าวตรงหน้าเรา
ค่ะ แล้วให้รู้ว่าเราทานข้าวไปเพื่ออะไร
แม้ว่ามันจะเป็นข้าวราดแกงหรือว่ากะเพราไข่ดาวหรือข้าวผัดก็ช่างเนาะ
อืมภาวนาเออ
คนญี่ปุ่นก็อิทาดากิมัสเนาะ
อืม
พอเราเริ่มลงมือทานครับ สติเนี่ยฝึกง่ายมากอาจารย์
อืม
ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่หรือราเมง
ใช่ <chuckles>
ก็บอกตัวเองว่าเรากำลังทานก๋วยเตี๋ยว ทานบะหมี่
อืม
ทานราเมงอยู่ แค่นี้สติมาแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ
ใจก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมาอยู่กับเส้น
อา
แล้วก็เส้นก็ลงไปในกระพงกระเพาะ
อืม
มีความสุขนะอาจารย์เป็น energy
อาถ้า ถ้า ถ้าเพิ่มสติอีกนิดหนึ่ง เส้นมันจะไม่กระเด้งใช่ไหม
ไม่กระเด้ง
นน้ำซุปจะไม่เลอะเสื้อ <chuckles> อ๋อ
ไม่แน่นอน เพราะว่าเรา เรารู้แล้วเราบอกตัวเองแล้วเราไม่ว่าบอก
อา อาเราก็จะตัดให้พอดีคำ แล้วค่อยๆ
ใช่มีทั้ง mindful มีทั้ง
ทานเข้ามาอืม
awareness ไปเลย ใครที่ทานข้าวนะครับ
อืม
อา จะเป็นข้าวปั้น หรือเป็นข้าวราดแกงเราเนี่ยแหละ หรือข้าวกะเพรา
ค่ะ
ก็ให้รู้ว่าวันนี้ทานข้าวนะ
อันนี้อยู่
ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ นี่เป็นการฝึกสตินะครับ
อืม
อาแล้วก็ทานไปอย่างมีความสุข
อา
ตอนนี้หมดไปแล้วครึ่งจาน อ้าว วันนี้ตั้งใจว่าจะกินข้าวแค่ครึ่งเดียวคุมน้ำหนักอยู่
อืมค่ะ
นี่ ก นี้กำลังบอกตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อา
ว่าเพราะไม่งั้นจะเผลอเนาะ
นะครับ ไม่งั้นจะเผลอครับ ไม่งั้นจะเผลอหรือว่าตั้งแต่สั่งเลยว่า
ค่ะเผลอเออ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้เราทานเป็นข้าวขาว หรือว่าวันนี้ดีจังเลยได้ทานข้าวกล้อง
อืม
ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นการฝึกหมดเลยครับ
อืม อืม
ทีนี้จะทำแบบนี้ได้อาจารย์ มันน่าจะไม่ทำหลายอย่างไหม ไม่น่าจะเขี่ยมือถือไปด้วยเนาะ
อา อ๋อ ใช่ๆ
อืม
โอ้ มีตัวอย่างอะ คุณโต้งพูดอันนี้อาจารย์นึก
ครับ
อาจารย์เคยไป เอ่อ ไปอยู่ในวงเสวนาของเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องเจเนอเรชัน
ครับอาจารย์
แล้วก็มีตัวแทนของคนทุกวัยเลย ตั้งแต่ Baby Boomer
อืม
Gen X Gen Y Gen Z Gen Z เนี่ยนะอา
ครับ
แล้วแต่ละกลุ่มก็จะมาพูดว่าตัวเองอะมีลักษณะบุคลิกยังไง มีไลฟ์สไตล์ยังไง การใช้ชีวิตยังไง ปรากฏมีน้อง Gen Z ค่ะ เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาชอบอยู่กับตัวเอง น้องรุ่นใหม่จะมีโลกส่วนตัว
อืม ครับ
แต่ว่าทุกครั้งเป็นกฎของครอบครัวค่ะ ทุกครั้งที่ออกไปทานข้าวด้วยกันทั้งบ้าน ทั้ง น ครอบครัว ทั้งพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะ พอสั่งอาหารเสร็จทุกคนอาจจะยังหยิบมือถือสมาร์ตโฟนมาเล่นมาเขี่ยมาไถมาฟีดอะไรก็ตามไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อาหารลงบนโต๊ะ ทุกคนต้องวางมือถือ
อืม
แล้วก็ต้องรับประทาน แล้วก็พูดคุยกันในครอบครัว
ซึ่ง ถ้าเราฝึก ใช่ ถ้าเราฝึกเป็นประจำ ๆ ก็จะได้
อืม
ดูไม่เป็นเรื่องแปลก
ใช
ในบ้าน พ่ออาหารครบแล้ว
ใช่
เหมือนกับ อา ทุกคนกินข้าวกันเนาะ
อา
คนไทย
ใช่ๆค่ะ
ถ้าญี่ปุ่นก็ อิทาดากิมัส เราจะกินกันแล้วนะ นะครับ
อืม
เราก็วางมือถือ
ใช่
แล้วก็อยู่ตรงหน้า โอ้ วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างเนาะ
อา ใช่ แล้วมันจะฝึกจริง ๆแล้วการทานอาหารเป็นวงอย่างที่คุณโต้งพูดอะ
เออ
แบบสังคมแบบไทย ๆ อะ จริง ๆ ฝึกเรื่องความมีน้ำใจต่อกันด้วยนะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดอาหารมันเป็นวง เป็นอาหารเป็นรวม ใช่ไหมคะ
เราคงไม่โกยมาใส่ของเราหมด
ใช
ชอบพะโล้มากก็เอาพะโล้มาคนเดียวเลยไม่ได้นะ
่ ใช่แล้วยิ่งถ้าเกิดอยู่กับปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย กลายเป็นว่าเด็ก ๆ เนี่ยจะต้องเสิร์ฟบริการให้ก่อนด้วยซ้ำ
ใช่ๆ ๆ
อา คุณยายชอบทานน้ำพริกใช่ไหมคะ ตักน้ำพริกให้คุณยายก่อนตักผักให้
ตักน้ำพริกให้คุณยาย อืม
แล้วจะคอยดูด้วยผู้ใหญ่ หรืออาหารอยู่ไกลมือ ใช่ไหมคะ ก็จะยื่นส่งให้ แล้วก็ต้องมีช้อนกลาง อย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่การมีสติอยู่กับการกินเนี่ย
อืม ใช
ส่ร้างเรื่องราวดี ๆ ได้มากมายเลย
ฝึกในเรื่องของมารยาท แล้วก็ในเรื่องของการที่มีน้ำใจต่อกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝึกฝึกเริ่มที่ตัวเราก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
และความเคารพ ฝึก ใช่ฝึกได้ทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้
และ แล้วจริง ๆ แล้วอาจารย์ที่เล่าตัวอย่างของน้องเมื่อสักครู่อะ กลายเป็นว่าน้องรุ่นใหม่ก็ได้เรียนรู้ที่ว่าจะต้องอยู่กับผู้ใหญ่ยังไง เพราะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นสังคมเหมือนกับโลกส่วนตัวสูงเนาะ แล้วก็ตัวใครตัวมัน อย่างเงี้ย ไม่สนใจ
อืม
ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อะ
อืม
ซึ่งอย่าง อี พี แรก ๆ อาจารย์เคยแชร์ไปแล้วที่บอกว่า อ่า มีการทดสอบในเรื่องของ อี คิว อะค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของ Social Skill กับ Social Awareness ของน้อง
ของเด็ก Gen Z
ๆรุ่นใหม่เนี่ยเออจะคะแนนน้อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จริง ๆ ค่อย ๆ ฝึกตรงเนี้ย ฝึกสติด้วย ฝึกกิริยามารยาท ฝึกการอยู่ร่วมกัน แล้วมันก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อกันในครอบครัว
ครับ
และก็เพื่อนร่วมงาน
อย่าลืมนะครับผม ยุคสมัยแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารได้
อืม
ต่อให้ท่านสั่ง Grab เนาะ เราก็เลือกเมนูที่เราอยากทาน
อืม
เมื่ออาหารมาถึงแล้ว โอ้โฮ
อืม
เราทำไมจะไม่ enjoy กับอาหารที่เราอุตส่าห์คัดเลือกอย่างดีแล้วเนาะ
ใช่
ค่อย ๆ ทานไปนะครับ วางมือถือลงสักครู่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าสะดวกก็ปิดโทรทัศน์ไปเลย
ค่ะ
ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปมีสติกับการดูหนังทีหลังดีกว่านะครับ
ใช่ อืม เพราะว่ากินอย่างงี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าทำอย่างที่คุณโต้งว่า เราได้ค่อย ๆ ย่อยอาหาร และค่อย ๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ย่อยความคิดของเราด้วย อืม
อ๋อ
เนาะ
keyword อยู่ตรงนี้เลยนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมล่ะครับ มีไอเดียเกี่ยวกับการฝึกสติในการทานอาหารอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้ YouTube ของเราได้นะครับ
อืม
Give Me Five Podcast นะครับ ก็จะนำเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้มาฝากคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้ว ทำมาสักระยะหนึ่ง หรือว่า First Jobber ใน อี พี ถัดๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ